พี่ๆเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมครับ วันนี้ย่อมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งครับ สามีภรรยานี่ครับ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็ต้องสรรหาเรื่องแปลกๆใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังมาพูดคุยกันบางทีใช้ภาษาเนี่ยก็ต้องให้เป็นไปตามยุคตามสมัย ในช่วงที่กรุงเทพมหานครนี่มีการประท้วงกันเยอะๆนี่นะครับแต่เราก็ใช้ภาษาแบบเป็นเหมือนกับที่เขาประท้วงกันนะครับ วันหนึ่ง ทั้งสามีภรรยานอนด้วยกันครับ สามีก็สะกิดภรรยาเลย ที่รัก วันนี้ผมจะขอปรองดองกับคุณหน่อย ภรรยาบอก คุณอยู่เฉยๆเลยฉันไม่มีอารมณ์เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว สามีบอก นี่ ผมให้เวลาคุณสามสิบนาที ถ้าคุณยังไม่พร้อม ผมจะขอคืนพื้นที่จากคุณ และจะใช้กำลัง โดยไม่มีปราณีปราศัย ภรรยาบอก เสียใจ พื้นที่ที่คุณจะขอคืนพื้นที่เนี่ย วันนี้เป็นเป็นพื้นที่สีแดง และยังไม่มีการแจ้งยกเลิก สามีฮะเป็นพื้นที่สีแดงเหรออ้าว ถ้างั้นผมก็ต้องออกไปข้างนอก เพื่อหาพื้นที่ที่กระชับกับกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ภรรยาบอก <laughs> ถ้าคุณไปกระชับพื้นที่กับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายพร้อมอาวุธประจำตัวคุณนะ ฉันก็จะไปซุ่มโจมตีคุณ โดยไม่บอกให้คุณรู้ และฉันจะไปรับรองความเสียหายในชีวิตทรัพย์สินและอาวุธประจำตัวของคุณด้วย
Oh no!